นี้บรรยากาศ บนรถไฟครับ ชมเมืองครับชมเมือง เราไม่ต้องเดินไกลเรานั่ง รถลากเลยนะครับ เดินน่ารักมากเลยอยู่ที่นี่เขาเน้นแบบ ขี่จักรยานนะครับดีดีเออ ดูดีมากเลย เดี๋ยวนี้เราจะไปดูหมีกันนะครับอิ่มละกินสปาเกตตี้ครับแซ่บ อ่า ดูตรงนู้นเลยว่ะข้างหน้าด้วย เย็นสบาย ไปดูหมีกันครับ อิ่มแล้วครับข้าวเที่ยง
อิ่มมากค่ะ กินสปาเกตตี้แซลมอนลมควัน
กินเยอะมากเลยกินไม่หมดอ่ะคนบางคนแต่ว่า โอป้ากินหมดครับ
ห่อกลับบ้านค่ะ
เออถ้ากินไม่หมดก็ซื้อไปกลับบ้านครับอันนี้ก็จะเป็นรถรถรางอยู่ในเมืองนะครับ ก็ข้อดีมันก็ได้ชมบรรยากาศไปด้วยครับแล้วก็ เราซื้อบัตรสวิตพาสนะครับนั่งแบบ unlimit ชีวิตเกินร้อยนะครับ จ้าเอ๋ นี่นี่ ชมไปเรื่อยๆครับ หาทางไปหาหมีอยู่ครับ บรรยากาศสวยๆในเมืองครับ คือทุกที่ในเมืองนี้ก็ชมได้หมด เนี่ยครับ มีแม่น้ำนะทุกคน
สวยมาก
ถ่ายให้ดูอีกรอบเป็นไงครับ
หมีอยู่ฝั่งนู้นคนละ
หมีอยู่ฝั่งโน้นนะครับแต่กำลังไปหาหมีหมีรอฉันก่อนนะครับ โอ้โหทุกคนสวยไหมนะ
คือแม่น้ำสวยมากอะ
แม่น้ำมันแบบสีฟ้าสวยเลยนะครับ ไปตรงไหนก็ชมเมืองได้นะครับนี่เลยเห็นนะ โอ้โหทันยียีราฟด้วย อันนี้ <laughs> เท่ากับว่าเราชมเมืองนะครับ อ่า บรรยากาศครับบรรยากาศ เก็บทุกช็อตนะครับ สวยทุกตรง ที่นี่นะครับ น้ำจะราคาสูงใช่ปะก็สามารถที่จะไปก๊อกได้ นี่คาร่าบอกตรงนั้นคือก๊อก
ใช่
สวยไหมทุกคน ตอนนี้เราก็รอ ต่อรถนะครับ รอรถมาที่นี่ก็จะมีบอกว่าอีกกี่ที่รถมานะครับ นะรอรถมาก็โอ้เย็นสบาย ผมผมไม่ไม่เบียดโซรถทุกคน นะ เพราะว่าเราก็พยายามจะเซตทรงแต่มันไม่ได้นะครับ <laughs> อากาศดีนะครับ ยืนดีๆนะครับ ต้องยืนดีๆไม่งั้นแม่งรถไฟเหยียบ ดูดูดูรถมาแล้วรถมาแล้ว เอ๊ ยังไม่ใช่คันเรานะครับ รอก่อน นี่ผมลงก็สวยเนี่ย เห็นไหมคนละเรื่องเลย คนละเรื่องเลย เออ คนก็เยอะดีนะครับ แล้วก็ ตึกที่นี่
คนมันเยอะนะ แต่ไม่วุ่นวายอ่ะ
อืม บาร์เซโลนาวุ่นวายมาก แต่อยู่ที่นี่กำลังดีครับ
เนี่ยเราลงนี่ เราลงนี่ครับ นี่ดูหมี
หาอีหมี หมีอยู่นี่เหรอ ไปเฮ้ย sorry เดี๋ยว ตำเขาอย่าปักแห้ง <laughs> ไม่ใช่จนเขาจนเขากระเด็นไออันนี้ อีหมี อะไร วันทู อ่ะนะ ตอนนี้มาดูหมีครับ
เดี๋ยวส่องหมีนะ เห็นหมีไหม
<laughs> วิแต่ว่าดูน้ำก่อนได้ไหมทุกคน
เขาบอกว่าถ้าใครมาแล้วเจอหมี
แน่นอนโอป้าเจอแน่นอน ทุกคนมันอาจจะเห็นน้ำไม่ชัดนะจากมุมนี้แต่ว่า มัน vibration ดีมากๆทุกคน ทุกคนดูทุกคนดูทุกคนดู คนดูอ่าโอ้แสงมันจ้าไปหน่อยนะครับแต่ว่าอยากให้ทุกคน save พลังงาน
คือน้ำใสมาก บางคนอ่ะมาสามวันไม่เคยเจอหมีสักวัน แต่คาร่ามาวันเดียวคาร่าเจอหมี
ไหน ไหน ไหนครับ บรรยากาศดีมากทุกคน ดูดิ อ้ายสวยนะ คุ้มค่าที่มาครับ มาลากเข้าไปตรงนี้เดียว ทุกคนดูไปดูไป เรามาดูหมีกันครับทุกคน อีหมี อีหมีเวลาหมีเข้าไปในป่าแล้ว หมีเข้าไปในป่าแล้ว นี่มันอยู่ในป่านี่ล่ะ เห็นแล้วค่ะล่ะอยู่นี่ในนี่เนี่ยมันอยู่นี่นี่มันอยู่ในต้นไม้เนี่ยเห็นไหมเนี่ย นี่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 
Ah,
อยู่ข้างใน
das ist
มันอยู่ในใต้ต้นไม้เมื่อกี้น่ะ
ตอนนั้นน่ะที่คาร่ามา มันนั่งแล้วมันก็ยกมือ
Ja.
อันนี้คือเขาเลี้ยงตามธรรมชาติ
Ja.
เอามาวิตอ นู่นนู่นมานู่นแล้ว
อีหมี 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 อีหมีเด้อโอ้ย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 เองดูอีหมี จุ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 
เล็กคุยกับมัน
หมีโบกมือให้ฉันหน่อย หมีหมี โบกมือแน่ เร็วๆ
หมีขึ้นมา
หมีหมี
เงยหน้าขึ้นมาเร็ว
หมีหมี อีหมี
เงยหน้าขึ้นมาเร็ว
Hey, Talaun.
อะเย่
เงยหน้า
อีหมีอีหมี
เร็วมาคุยกันเร็ว
อีหมีว้าย อีอ้วนเห็นไหมอีตัวนึงมันอยู่ใต้นู้นเนี่ยมันนอน เข้าไปทำไมออกมาออกมาให้ถ่ายรูปหน่อยเร็วๆอีหมี
Dann so eine fucking bad.
อีหมีเอ้ยเนี่ยมันอยู่ใต้เนี่ย หมีเอ้ยมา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 
ปิชโฟ
ดูสวยๆทุกคนเห็นหมีละเห็นหมีละหมีน่ารักไหม
เห็นหมีหนึ่งตัว
มีหนึ่งตัว
น่ารักมาก
วิวสวยไหมครับทุกคนอย่างกับภาพวาด
ดูข้างหลังคือแบบน้ำใส
เออ
เป็นแบบสีหยกเลยอ่ะ
สีหยกนี่ไงหยกอยู่นี่
สวยมาก ยกยกยก
<laughs> อุ้ยเจ๋งเจ๋ง
ดูดิน้ำสวยมากอ่ะ
เนาะ
แล้ววิวข้างหลังแบบสวยมาก
อะไรดูไหนดูดิใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมประตูนี่มันอัน สูบบุหรี่ข้างข่อยได้เนี่ยบัดนี้ เอ้ย
แล้วมาตัวดำทำไมตัวนี้วันนี้ตัวเหลืองอุ้ยนู่นอีกตัวหนึ่งตัวเอง
พอดี อ่าเดี๋ยวนะ
สองตัวแล้ว
สองตัวแล้ว
สามตัวข้างใน
มันอยู่ข้างในนั้นเขาก็บอกแล้ว อีหมี ใช้ whitening เหรอทำไมขาวขึ้น ฮะ อีหมี
Vielleicht schon wieder gelaufen.
โอ้ตัวนั้นตัวนั้นอีตัวนั้นตัวอีตัวนั้นอีตัวนั้น
Ah, das ist das Die drei Talons.
เงยหน้าขึ้นมาคุยกันหน่อย
หมี
Die Talons.
น้องหมีเงยหน้าขึ้นมาคุยกันหน่อย
หมี
แล้วบอกมือให้ก่อน
อีหมี
หมีบอกมือให้ก่อน
อีหมี
เรียกเรียกหมียังไง
เออเรียกหมีก็เรียกหมา สวยครับดูหมีพร้อมกับความสวย อีหมีโอ้ยมาเจอพี่ๆเขาหน่อยลูก เล่นตัวนะลูกนะ
มาคุยกัน
มันมีในโพรงอีกตัวหนึ่งแต่มันไม่ออกมา
Ja.
อะไรเลยอีหมีอีหมีอีหมี
เงยหน้ามาแล้ว เงยหน้ามาก่อนเร็ว
อีหมีอีหมีว้าย
hundertachtzig, aber egal.
เห็นอีหมีอีหมีอีหมี
Ja.
นู่น นู่นอีกตัวหนึ่ง
เนี่ยเนี่ยมันไปหากันแล้วก็มันอยู่ในกอนู้นน่ะ
อุ้ยวันนี้เจอหมีตั้งสี่ตัวแน่
อยู่ด้วยกันมันนอนอยู่ในนั้นไหนมันน่ะ อีหมี โอ้หมีอ้วนจังเลย
Talon ist dann rechts.
อืม สดชื่น ได้เห็นมีกี่ตัววันนี้
วันนี้เห็นหมีสี่ตัวตัวใหญ่มาก
อืม
แสดงว่าโชคดีมากๆรวยๆแน่ๆใช่
โชคดีสี่เท่าสี่พันเท่าสี่ล้านเท่า <laughs> โชคดีสี่ล้านเท่านะครับทุกคน เห็นหมีมาปุ๊บเห็นหมีเลยไม่ได้เดินไปลึกคือบางคนจะเดินไปลึกก็ได้ใช่ไหม
ใช่ บางคนมาไม่เห็นนะ แต่เราเป็นคนที่โชคดีค่ะ
I am lucky
ใช่
เราโชคดีตั้งแต่เช้าแล้ว วันนี้โอ้น้ำมันสวยจริงอ่ะ
ใช่นะ
ทุกคนลมเย็นแล้วก็อากาศดีมากเลยอ่ะ ลองหันหลังสิ อ่า เออ ที่นี่ ที่นี่ธรรมชาติมาก หลังหน่อย ชมไปชมไป สวยไหมครับ
ครับ สวยมากๆเลยครับ
สดสดชื่นและก็มีแฮงมากเลยครับทุกคน จริง
ลมพัดเย็นสบายด้วย
คือที่ถ่ายนานๆเนี่ยนะถึงแม้จะเป็นวิดีโอแบบฉากเดิมๆนะแต่เชื่อว่าทุกคนนะที่ดูอยู่ก็น่าจะกำลังเสพความสดชื่นของแบบบรรยากาศที่ที่โอป้ากับคาร่าถ่ายไว้ให้นะครับ ยังไงขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ
เราจะไปขึ้นรถ ตอนบ่ายสามโมงเจ็ดนาทีนะคะ
อืม
เนี่ยเองชอบแบบนี้แหละ
ไม่ชอบสถานที่ที่มันวุ่นวายชอบแบบนี้ชอบแบบธรรมชาติ ใช่ไหม รู้ใจ ชอบธรรมชาติมันสวยงาม อีอ้วน เรียกมันอีอ้วนอ้วน อ้วนไปไหนอีกแล้วอ้วน อ้วน ออกมาแม่อีหมีอ้วน เอ้ยอีหมีอ้วน ไปนะ มันอยู่ในพุ่มดีดี บอกผมหนาวครับ หมีเอ้ย อ้วนอีอ้วน อ้วน อีอ้วนอีหมีอ้วน ดูมันทำอะไรอยู่
หมี
เราเจอหมีหลายตัวแล้วนะครับทุกคน อีอ้วน อ้วน อ้วนครับ แงะกินอะไรนะลูกฮะ โอ้ยกินดอกไม้ โอ้ย
ลงมาหน่อยได้ไหมสบตากันหน่อยได้ไหมอ่ะ มาสบตากันหน่อยได้ไหมอ่ะ
หมี จ้องตาหน่อยเร็ว
มาสบตากันหน่อยแล้ว
เรียกปันมาไปแล้ว หมีเอ้ย ไปละ ไปละหมีลูกกูนะครับ เรากำลังจะหมุนเอาเหรียญเจ้าตัวนี้นะครับ เหรียญเจ้าตัวนี้
ได้เหมือนกันเลย
ไหนดู อีไหนดูสิไหนดูสิ อุ้ย ได้เหมือนกันเลย ก็คือเราจะต้องใส่เงินเข้าไปกี่ฟรังคะ
สองค่ะ สองฟาง
อ่า อันนี้เป็นตู้นะคะ ก็คือเป็นเหรียญที่ระทึกนะครับ ที่รักเอามือขึ้นมาสิ อ่า อึ๊บ นี่ได้เหรียญนะครับ แล้วเราก็หมุนสิบครั้ง
ใช่
อ่า เราก็จะสามารถที่จะ อ่า ได้เหรียญตัวนี้ได้ อ่ะ
รอบรอบที่แล้วคาร่าได้ตัวนี้
จริงเหรอ จักรวาลจ๋า ขอให้พลังงานดีๆมาอยู่ในเหรียญนี้นะจ๊ะ เพียง <laughs> ว้าว